เครื่องบินรบลับไทยเปิดตัวครั้งแรก เทคโนโลยีล่องหนสะเทือนอาเซียน ในค่ำคืนที่ผู้คนแทบไม่มีใครคาดคิด ข่าวใหญ่ก็ได้สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกองทัพไทยได้ทำการเปิดตัวเครื่องบินรบลับรุ่นใหม่เป็นครั้งแรกต่อสายตาสาธารณชน ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงข่าวลือเล็กน้อยที่แพร่สะพัดไปทั่ว แต่ไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง ความจริงที่ถูกปิดบังมายาวนานกว่าทศวรรษได้ปรากฏชัดในวันนี้ เครื่องบินรบลับลำนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยนักวิศวกรไทยร่วมมือกับพันธมิตรด้านการทหารบางประเทศที่ไม่เปิดเผยชื่อ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกมเปลี่ยนแห่งยุคทำให้ทุกสายตาของอาเซียนต้องหันมามองประเทศไทยในมิติใหม่ แหล่งข่าวใกล้ชิดกองทัพระบุว่าเครื่องบินรบลับนี้มีจุดเด่นที่สุดคือความสามารถด้านเทคโนโลยีล่องหน ที่สามารถหลบหลีกเรดาร์ตรวจจับได้เกือบสมบูรณ์แบบ แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปที่ยังคงทิ้งร่องรอยการสะท้อนสัญญาณให้ติดตามได้ นักวิเคราะห์บางรายถึงกับเรียกสิ่งนี้ว่า เงามืดบนท้องฟ้าอาเซียน เพราะเมื่อมันทะยานขึ้นสู่ฟ้าแล้ว แทบไม่มีเครื่องมือใดตรวจจับการเคลื่อนไหวได้อย่างทันเวลา เทคโนโลยีดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้แก่หลายฝ่าย เพราะไม่เชื่อว่าประเทศไทยจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้โดยไม่เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ระหว่างการพัฒนา ในการสาธิตที่ฐานทัพอากาศเครื่องบินรบลับถูกนำออกจากโรงเก็บภายใต้การรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด สื่อมวลชนจำนวนจำกัดและตัวแทนจากหลายประเทศได้รับเชิญให้เข้าชม ภาพแรกที่ปรากฏคือรูปร่างเพรียวโฉบเฉี่ยว สีดำด้านสะท้อนแสงน้อยด้านข้างแทบไม่มีอาวุธติดตั้งให้เห็นแต่กลับแฝงด้วยช่องเก็บอาวุธภายในเครื่อง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของเครื่องบินล่องหนสมัยใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงการสะท้อนสัญญาณกลับไปยังเรดาร์ ความเรียบง่ายทางรูปลักษณ์กลับกลายเป็นความน่าเกรงขาม นักบินทดสอบได้สาธิตการบินขึ้นอย่างเงียบเชียบ เครื่องยนต์ใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีลดเสียงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงที่ดังเพียงเล็กน้อยในระยะใกล้กลับเงียบหายไปเมื่อเครื่องทะยานสู่ท้องฟ้า แสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบในปฏิบัติการลับและการเข้าตีโดยไม่ให้ศัตรูตั้งตัวทัน นอกจากนี้ยังมีการแสดงการบินหลบหลีกด้วยความเร็วสูง ใช้เส้นทางโค้งแคบและการเลี้ยวฉับพลันที่เกินความคาดหมาย เทคโนโลยีการควบคุมการบินที่ฝังระบบ AI และคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงช่วยให้นักบินควบคุมได้แม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อ สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศต้องยอมรับคือระบบอาวุธภายใน เครื่องบินสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นและยังมีระบบยิงเลเซอร์ต้นแบบที่ใช้สำหรับทำลายโดรนหรือขีปนาวุธนำวิถีได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการปล่อยอาวุธแบบเดิม เทคโนโลยีเลเซอร์ที่ถูกนำมาสาธิตนี้เป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่เพียงพึ่งพาอาวุธดั้งเดิม แต่ยังใช้พลังงานทดแทนการทำลาย นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายรายชี้ว่า การเปิดตัวครั้งนี้มีนัยสำคัญมากกว่าการอวดอาวุธ เพราะมันสะท้อนถึงการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของประเทศไทย ที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่าไม่เพียงเป็นผู้ซื้อเทคโนโลยีจากต่างชาติ แต่สามารถพัฒนาด้วยตนเองในระดับที่ทัดเทียมหรือใกล้เคียงกับชาติมหาอำนาจ การเปิดเผยครั้งนี้ยังทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศต้องกลับไปประเมินยุทธศาสตร์ทางทหารของตนใหม่ บางประเทศเริ่มตั้งคำถามว่าตนเองจะรับมือกับความก้าวหน้าของไทยอย่างไร ประชาชนในประเทศเองต่างตื่นเต้นและภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้ หลายคนมองว่าเป็นการยกระดับศักยภาพกองทัพและสร้างความมั่นใจว่าไทยจะสามารถป้องกันประเทศได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ขณะที่บางฝ่ายก็มีความกังวลต่อการแข่งขันด้านอาวุธที่อาจจะรุนแรงขึ้นในภูมิภาค เพราะการเปิดตัวเครื่องบินรบล่องหนของไทยอาจกระตุ้นให้เพื่อนบ้านเร่งพัฒนาหรือจัดซื้ออาวุธทันสมัยเพื่อถ่วงดุล นักเศรษฐศาสตร์บางคนยังตั้งข้อสังเกตว่า การพัฒนาครั้งนี้น่าจะใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล แหล่งที่มาของงบประมาณและผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระยะยาวยังเป็นเรื่องที่สังคมอยากรู้ อย่างไรก็ตามฝ่ายกองทัพยืนยันว่าโครงการนี้ใช้เวลาศึกษาและจัดการงบประมาณอย่างรอบคอบ โดยมีเป้าหมายเพื่อความมั่นคงระยะยาว ไม่ใช่เพียงการโชว์แสนยานุภาพ ภาพจากการสาธิตการบินถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ผู้ชมต่างตกตะลึงกับความล้ำสมัยที่ไม่คาดคิดว่าจะมาจากประเทศไทย คลิปการบินขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วหายไปจากจอเรดาร์ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีสร้างกระแสฮือฮา ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับตั้งคำถามว่าไทยซ่อนโครงการนี้ไว้ได้อย่างไรนานนับ10 ปีโดยไม่มีใครจับตา แม้แต่หน่วยข่าวกรองของมหาอำนาจบางประเทศก็ยังไม่ทราบรายละเอียดลึกซึ้ง ในระดับภูมิรัฐศาสตร์การเปิดตัวครั้งนี้อาจทำให้ดุลอำนาจในอาเซียนเปลี่ยนแปลง ประเทศที่เคยเชื่อมั่นว่าตนมีเครื่องบินรบล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาคอาจต้องทบทวนใหม่ การแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาจร้อนแรงขึ้น ขณะที่ความร่วมมือทางทหารก็อาจได้รับผลกระทบ ประเทศที่เคยขายอาวุธให้ไทยอาจรู้สึกถูกท้าทาย ขณะเดียวกันประเทศที่มองหาเทคโนโลยีใหม่อาจต้องการเรียนรู้จากความสำเร็จของไทย หลายฝ่ายยังตั้งข้อสงสัยว่าเบื้องหลังโครงการนี้ไทยได้รับความช่วยเหลือจากประเทศใดหรือไม่ มีการพูดถึงความร่วมมือด้านวิจัยลับกับพันธมิตรนอกภูมิภาค แต่จนถึงตอนนี้กองทัพยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการ การเก็บความลับได้แนบเนียนจนถึงขั้นเปิดตัวสำเร็จเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าไทยได้ก้าวข้ามจากผู้รับเทคโนโลยีมาเป็นผู้สร้างสรรค์ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง การเปิดตัวเครื่องบินรบลับในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องการทหาร แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมและการจัดการโครงการระดับชาติซึ่งต้องอาศัยทั้งความรู้ความสามารถและการทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนาน คนไทยจำนวนมากมองว่าเป็นสัญญาณบวกที่บอกว่าประเทศยังสามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้แม้ต้องเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจและการเมือง เมื่อมองไปข้างหน้าคำถามที่สำคัญคือเครื่องบินรบลับรุ่นนี้จะถูกนำมาใช้งานจริงในสถานการณ์ใด และจะสามารถสร้างผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์อย่างไรต่อความมั่นคงของภูมิภาค บางฝ่ายเชื่อว่ามันจะกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตอย่างหนึ่งที่ทำให้ไทยมีน้ำหนักมากขึ้นบนโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศ ขณะที่บางฝ่ายกังวลว่าจะทำให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธที่ไม่สิ้นสุดแต่ไม่ว่าจะอย่างไรการเปิดตัวครั้งนี้ได้ทำให้ชื่อของประเทศไทยปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ทางการทหารของอาเซียนในฐานะผู้เปิดศักราชใหม่แห่งเทคโนโลยีล่องหน ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ชัดเจนที่สุดจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือโลกไม่สามารถมองข้ามศักยภาพของไทยได้อีกต่อไป เครื่องบินรบลับที่เปิดตัวขึ้นไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของพลังป้องกันประเทศแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการคิดค้นและก้าวสู่อนาคตที่ทัดเทียมกับนานาชาติ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ประเทศไทยจะก้าวสู่เวทีโลกด้วยเทคโนโลยีที่สร้างความสะเทือนให้ทั้งอาเซียนและไกลกว่านั้น